สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาประจำวันอังคารที่ 13 กันยายน 2565 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ โรงพยาบาลศิริราชจัดงานแถลงข่าว 24 กันยายน วันมหิดล วิถีชีวิตใหม่ของคนไทย หลังพ้นภัยโควิด -19 ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ในฐานะรองประธานกรรมการจัดงานหารายได้ และประธานกรรมการฝ่ายจัดรายการโทรทัศน์วันมหิดล ประจำปี 2565 เป็นประธานการแถลงข่าววันมหิดล ร่วมสานต่อพระราชปณิธาน สมเด็จพระบรมราชชนก เพื่อผู้ป่วยด้อยโอกาสโรงพยาบาลศิริราชโดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิสิตวามวานิชผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราช พร้อมด้วยเหล่าศิลปินนักแสดงจากช่อง 3 ช่อง 7 HD Workpoint และช่อง 8 เข้าร่วมงานแถลงข่าว ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ได้กล่าวว่าวันที่ 24 กันยายนของทุกปีเป็นวันมหิดล ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างให้กับพวกเราได้ดำเนินตามรอยพระราชปณิธานตลอดมา ทุกปีในวันมหิดล คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลถือเป็นประเพณีปฏิบัติในการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพร้อมเปิดโอกาสให้กับประชาชนร่วมเป็นผู้ให้ ด้วยการบริจาคเงินตามรอยพระบาท ช่วยผู้ป่วยด้อยโอกาสโรงพยาบาลศิริราช โดยคณะได้รับพระกรุณาธิคุณจากศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเป็นประธานจัดงานหารายได้ เนื่องในวันมหิดล
ครับโดยหลักทั่วไปกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันมหิดลวันที่ 24 กันยายนเนี่ยก็จะมีกิจกรรมใหญ่ๆเรามีกิจกรรมทางด้านวิชาการเรามีกิจกรรมในเรื่องของการรณรงค์รับบริจาคและกิจกรรมในเรื่องตอบคำถามสุขภาพ แต่นี้ปีนี้มันมีที่อันหนึ่งก็คือว่าปาฐกถาปีนี้เราลงไปในเรื่องน่านแซนด์บ็อกซ์เพราะจริงๆอยากจะต้องการให้สังคมได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในบางพื้นที่ในประเทศไทยซึ่งณวันนี้ เต็มไปด้วยภูเขาที่โล้น เพราะเนื่องจากมีการทำการเพาะปลูกบางอย่างที่ทำให้เกิดดินปนเปื้อนการเสียหายต่างๆเหล่านี้เราจะแก้ไขยังไงจะทำให้คืนป่าให้กับสังคมได้อย่างไรและแก้ไขสิ่งเหล่านี้ทำให้สังคมยังกลับมามีสถานะที่ดีขึ้น โดยที่ไม่ต้องทำกสิกรรมต่างๆเหล่านั้นอย่างไรอันนี้ก็เป็นปาฐกถาเริ่มต้น ส่วนในเรื่องของสาระในปีนี้ก็ยังลงเป็นเรื่องโควิด -19 แต่เป็นการพูดถึงโควิด -19 ในคนที่ติดโดยเฉพาะยิ่งในเด็กเล็กผมคิดว่าคำถามนี้เกิดขึ้นเยอะมากในเด็กเล็กที่ถูกวินิจฉัยเป็นมิสซีเป็นอย่างไรโอกาสจะอันตรายหรือไม่มากน้อยแค่ไหนอย่างไรทำอย่างไรจะป้องกันและทำอย่างไรถ้าเป็นแล้วต้องทำอย่างไร รวมถึงเรามีข้อมูลต่างๆที่เพิ่มเติมต่อลงไปกับผู้ฟังคือว่าชีวิตหลังโควิด -19 เราควรต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างเพื่อการเตรียมความพร้อมให้โควิด -19 กลายเป็นโรคประจำท้องถิ่นไปในที่สุด ส่วนกิจกรรมเรื่องของการรับบริจาคนั้นปีนี้ก็ยังประกอบด้วยส่วนที่ไปรับบริจาคโดยตรงที่นักศึกษาวิทยาเขตบางกอกน้อยของนายมหิดลจะรับบริจาคและก็ยังมีการรับบริจาคออนไลน์ซึ่งปีนี้ทั้งทางโทรศัพท์ทั้งทางไอทีก็สามารถที่บริจาคเหล่านี้ได้โดยตรงซึ่งผมเชื่อว่า ถ้าท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับทราบว่าจริงๆผู้ป่วยได้โอกาสลงมาศิริราชเยอะขึ้นหลังโควิด -19 เพราะเหตุของเศรษฐกิจต่างๆเหล่านี้ก็อยากเชิญชวนมาช่วยกันรับบริจาคกันนะครับ สำหรับเรามีกิจกรรมการรับบริจาคที่เกิดขึ้นใน1สัปดาห์ก่อนหน้านั้นคือในวันที่ 17 กันยายน นะที่ททบ 5 ตั้งแต่ 4 นาฬิกาไปถึง 6 นาฬิกาตอนเย็นอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราจะมีการตอบคำถามสุขภาพด้วยโดยตรงโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขาในกรณีถ้าท่านเกิดมีปัญหาไม่แน่ใจและไม่สะดวกที่จะมาโรงพยาบาลสามารถโทรเข้ามาปีนี้เรามีการเพิ่มคู่สายสำหรับตอบคำถามเหล่านี้คู่ขนานกับการรับบริจาคผ่านทางโทรศัพท์ทั้งหลาย ก็เชื่อว่าปีนี้กิจกรรมวันมหิดลก็คงไม่ได้ด้อยไปกว่าเดิม แล้วก็จริงๆจะเต็มไปด้วยสาระที่สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันมากขึ้นด้วยครับ
สำหรับกิจกรรมในวันมหิดลประกอบไปด้วยพิธีวางพวงมาลาและกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในวันที่ 24 กันยายนเพื่อถวายสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชน การจัดรายการพิเศษเนื่องในวันมหิดล ในการนี้ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพระราชทานสัมภาษณ์ประเด็นที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพสำหรับประชาชนให้ห่างไกลโควิด -19 ตลอดจนคำแนะนำในการช่วยกันฟื้นฟูประเทศชาติหลังโควิด -19 การรับบริจาคเงินพร้อมมอบธงวันมหิดลเป็นที่ระลึก ซึ่งในปีนี้การออกรับบริจาคจะเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ 23 กันยายนทั่วกรุงเทพเพื่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์ โดยการบริจาค 300 บาทจะได้รับธงพร้อมเสาเป็นที่ระลึกบริจาค 20 บาทจะได้รับธงแขวนเป็นที่ระลึก
ค่ะก็ ปกติเราก็ทำธงวันมหิดลใช่ไหมคะคือเราจะทำกันมาเป็นรุ่นต่อรุ่นเลยค่ะทำทุกๆปีแล้วก็เป็นสัญลักษณ์แล้วก็เป็นประเพณีของทางศิริราชเองด้วยค่ะเราก็จะทำตอนเลิกเรียนนะคะเป็นช่วงเวลาว่างก็คือจะมีทั้งที่วิทยาเขตบางกอกน้อยเองแล้วก็ที่ศาลายาเองก็มีเหมือนกันค่ะก็คือเป็นนักศึกษามหิดลทุกคนเลยเราก็จะทำในวันศุกร์นะคะจะเป็นช่วงตั้งแต่2 ทุ่มจนถึงเช้าของวันเสาร์ค่ะจะทำตลอดทั้งคืน แล้วก็นักศึกษามหิดลเขาจะเรียกกันว่าเป็นกิจกรรมทำธง overnight ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีขั้นตอนต่างๆวันนี้ก็ได้สาธิตไปแล้วนะคะแล้วก็ ความรู้สึกก็คือพอทำกิจกรรมนี้ใช่ไหมคะก็หลักๆก็คือได้ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จ พระบรมราชชนกค่ะแล้วก็ ที่สำคัญเลยก็คือเราได้ตระหนักถึงการเสียสละแล้วก็การให้ที่ว่าเราได้มอบโอกาสให้กับผู้ด้อยโอกาสทุกคนนะคะได้มีสิทธิ์ในการรักษาสุขภาพที่ดีที่สุดใช่ค่ะ แล้วก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะคะที่มีจิตศรัทธามาร่วมเป็นผู้ให้ด้วยกันนะคะมาร่วมบริจาคกับพวกเราค่ะแล้วก็เราจะนำเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะนำไปช่วยผู้เหลือผู้ป่วยให้ดีที่สุดอย่างแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ